Multiple enemies ahead.
มันไปหามึงแล้วนะ
Here. For you.
I see the spike.
One enemy remaining.
ลงน้ำลงน้ำ
ตัวนี้ก็อยู่ตรงนั้น
ลงท่อน้ำลงท่อน้ำ
เดี๋ยวกูดักตรงนี้ ทาง
ทางมือ
30 seconds left.
ไม่ใช่ไม่ใช่มาร์คผิดมาร์คผิดนน
Healing you.
ลงตรงฐานอะ
มันไปไหนมัน
10 seconds left.
มันเซฟเหรอ
นั่นน่ะอยู่กลางไม่ใช่เหรอ
Help!
เออยู่ เสียงเอ
มันโดดขึ้นลอง
ตายตัวหนึ่งยังมีตัวนั้นอยู่ตัวแลนอะไร
เฮ้ยหลายตัวเลย3ตัว4ตัวเลย
One enemy remaining.
เออเน็ตที่เนี่ย
Healing you.
โยนพลาดน้ำแข็ง
รอวันวันมึงไปรีเน็ตใหม่ดิวัน
กูต่อย
มึงโลไหม
For you.
เฮ้ยไม่
เน็ตคนอื่นนี่ดีเน็ตไอ้วันไม่รู้เป็นอ๋อกูรู้แล้วรู้แล้วมึง stream ไงเมื่อกี้นี้ stream ดิสแล้วมัน
ไม่ลองมันโดด
ไม่เรามันไปทำมึง
ตายแล้วตายแล้ว
One enemy remaining.
No charges spotted.
เก็บลูกตุ้มเดี๋ยวเก็บลูกตุ้ม
วันได้ยินไหมวัน
อยู่แล้ว
ได้
มึงต้องไปตั้ง
30 seconds left.
ค่าเหมือนเดิมวันเปลี่ยน
Spike is here.
นาฬิกาของมึงอ่ะจำได้ไหม
เปลี่ยนไปเป็น อ๋ออะไร
ที่เป็นพับจีตอนนั้นน่ะที่ไปตั้งค่านาฬิกาใหม่น่ะ
อยู่นี่เหรอ จุดฐานมัน
10 seconds left.
เจ็บ กูยิงตรงไหน
เน็ตวันไม่เสถียรมันต้องไปดู
Spike planted.
ขวาอยู่ขวาใกล้อยู่ขวาใกล้
Welcome to my world.
มันเป็นอย่างนี้พี่หนุ่มปัญหามันคือมัน ติด ติดการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์มาหาเซิร์ฟเวอร์เรา
อยู่ซ้าย
One enemy remaining.
อยู่ขวาอยู่ขวาขวาขวา ตายตาย
ต้องตั้งค่านาฬิกา
เพื่อนเลือดเลยหนึ่ง
Blasphemous.
หาโลกแตกยังไง
For you.
ไว้
อย่ายิงของกูเว้ย
ติดมันต้องมีวิธีแก้ต้องดูวิธีแก้มันผม โอ้ คอมไม่วันแม่งเล่นอะไรกับติดทุกอย่างไอ้สัตว์
มึงไม่กลัวหลังมาเลยหรือไง
มาไม่ได้เพื่อนดู
มันอยู่เพื่อนอะไรตายแล้ว
โซว่า ไม่ได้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  โอ้โหโอ้โห
Stand down.
สัตว์ยิกกูอย่างกับเหี้ย
เจ็บ
Joke's over! You're dead!
30 seconds left.
คนละอย่างชอบไอ้วันเลย
One enemy remaining.
บอมอยู่ไหนอะไปดูเอคนน่ะ
เอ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  มึงบอกมันดีมันวางเอแล้ว
เอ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 
Do not fight us.
เอ้ยมันวางเลย มันวางเสร็จแล้วมันเปิดไอ้นั่นมาไว้อันตีแล้วตีหายแล้วมันวางกลับไปที่เสียไอ้สัตว์
If we go easy on them, they will
ตัวยิงช็อกกันได้วะ ช็อกกัน
ชอบกัน
ว่าจะไปนอนแล้วพี่
ไม่มาแล้วมั้งหวัง
ช่างหัวแก
Ended.
One B one B.
Last player standing.
<laughs> สเปรย์เหี้ย มันอยู่ด้านบนล่าสุด
30 seconds left. One enemy remaining.
ชุดเพื่อนมาช่วย
มัน AFK หรือเปล่า
เพื่อนอยู่ซ้ายอ่ะไม่ว่า
10 seconds left.
นั่นแหละ
โอเคมันไม่อยากการเดินมาเรียบร้อยแล้ว
มันไปทำอะไรวะ
เอ้าเพื่อนไม่ดูวะ
เนี่ยวันสมัครแล้วใช่ไหม วันดาวน์โหลดมาหน้านี่แหละ คือมันยังไม่อัปเดตนะ
อัปเดตดิ
One enemy remaining.
อัปเดต
ทำไมไม่อัปเดตอ่ะ
อัปเดตที่หลังไม่ได้
ไม่ได้ มันต้องอัปเดตอยู่ดี
อัปเดตก่อนค่อยเข้ารหัสใช่ไหม
ใช่
อัปเดตไม่ได้หรอเอาเดี๋ยวเน็ตมัน ping แต่อุ้ยผู้สาวแอดมันมาว่ะเลิศ
เย็ดดิ
เฮ้ย
เย็ดดิโอ้ยรออะไรล่ะ
Dead fool.
ปาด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 
เป็นไงครับ
ปื๊ด
There.
ก็คนกดคอยไม่ยอมให้4 ล้านนะ
One enemy remaining. Flawless.
เรื่องอะไร อยู่ขวาซ้าย ห้องน้ำตัวห้องน้
พี่หาผู้สาวแป๊บนะนี่ผู้สาว
Joke's over! You're dead!
ำมันหลบอยู่ขวา มึงตายไหนวะไอ้หนุ่ม
เอกู
Poison orb emitting.
เอา
ไอตัว Phoenix ไอตัว Phoenix มันใช้ ulti ไปแล้วเมื่อกี้ ulti มันหายแล้ว
Found them.
One enemy remaining.
There.
Welcome to my world.
Enemy removed.
ไอ้เหี้ยอิทะลุในไซต์ตัว
อยู่ในไซส์เนี่ยอยู่ในเขียวเปล่า
กูว่าเสียงมันโดนเสียงมันเดินไว้กูแซะอยู่ซ้ายตัว ซ้ายในช่อง
One enemy remaining.
ไซส์ one site one
ไซส์
I see the spike.
ไซส์โซว่าโซว่ามันปิดไมค์กูในเขียวอะในเขียวอะมันในเขียวอะมันแอบอยู่อะในเขียวอะบอกยังไงในเขียวคือเหี้ยแล้ว
ไม่รู้อะ
in green
แก๊สหรือเปล่ามันออกไปได้นะเว้ยมันไปถึงนู่นหนูแก๊สมันอ๋อ
Yeah, in
bomb drop
30 seconds left.
bomb drop ที่เพื่อน
ไม่บีเข้า ตัวเดียวตัวเดียว bomb เฮีย bomb
One enemy remaining.
เดี๋ยวฟีนิกซ์ไม่รู้อยู่ไหน
เป็นอย่างนี้นี่
ทำเน่าอ่ะว่าไม่มีใครมาเว้ย ก็อ้อมได้เลยดูกูรัดไปดิอยู่ในห้องกูทำได้แล้ว
Fire in the hole!
เยอะเยอะ B เยอะ B เยอะ bomb drop นี่แล้ว bomb drop อีกตัวนึง
One enemy remaining.
เอามันเอามัน
กูโดนดึงขาไอ้เหี้ย
You barely worth the effort.
ยัดมาก
ขวาขวาขวาใกล้ขวาใกล้
You're done. Spike down.
Last player standing.
ไอ้เหี้ย
โอ้โหแพ้พกเหรอ เล่น A กันเยอะเลย
แน่เลย
เฮ้ยเหี้ยมึงทำเหี้ย มันสโมกเหี้ยอะไรถึงขาเลย อยู่ซ้ายขวา
Last player standing.
You fought well.
ขวาตัว
นี่ก็มา
มึงเล่นปืนใหญ่เลย
Enemy spotted. Enemy spotted.
ซ้าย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 
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้อยู่ขวาไหมหรอ
โลโลโลวัน
Right here.
ตัวนั้นลบ134อยู่บนอยู่บนอยู่บนแล้วก็ลบ130ตัวนึง
One enemy remaining. Last player standing.
บนขวาบนขวา มีตรงบน
There they are.
ทีนี้ก็ได้ยินเสียง
โอ้โหเหี้ย เจ็บเจ็บ
Get out of my way. Headshot.
ทุบมึงได้เหรอได้เหรอต้องเก็บลูกแก้ว
เอาน้ำมาไอ้นี่มาไอ้น้ำ
Enemy down.
ตายตาย วันโลวันโลไอ้ไซ
Cutting their vision.
เลยไซเลยไซ บนไซ
One enemy remaining.
เออ
Toxin screen down.
หยัดแน่
Attackers win.
Hide the bodies. We weren't here.
Guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my time. Out of my head, of my mind. Say you wanna leave, hey, so I let you.